อลังมากอ่ะ โอ้โห
อ้วนไหมอะกินอันนี้
อ้วนดิ อย่างอ้วนเลย
แล้วแต่มันเป็นผลไม้นะมันไม่ใช่
มันมีน้ำมันไง แล้วกล้วยก็หวานอีกต่างหาก
กระทะนี้ก็หลายพันอยู่นะ ก็ขายชิ้นละ8 บาท
แพงเนาะ ห้างอะเนาะ เนี่ยดูคนแล้วดูไทยทำกับอินเดียทำ <laughs> แล้วถ้าเป็นอินเดียเราทำไง ชอบดูทำแบบนี้เนาะ มันเพลินดีนะป๊าป๊าชอบดูไหม เดี๋ยวไปมึงไปขอถ่ายก่อน
ต้องไปซื้อเขาเลย เราจะกิน
ไม่เอา ขึ้นกล้ามอ่ะ มัน
กระชอนเขาก็ช้อนปลา ปลาวาฬได้อะ
<laughs> นี่ไงใหญ่กว่ากล้วยทอดก็กระทะกล้วยทอดนี่
แล้วไงเขารออยู่นะ
รอลงเหรอ
โอ้ยตรงนี้ร้อน
ไม่เขาจะถ่ายตรงนี้ ร่อนน้ำมัน โอเค
ห้ามันสามแล้วกัน เอาที่มันแป้งเยอะๆหน่อย
นะ
เยอะอยู่แล้ว
<laughs> เยอะทุกอันใช่ไหม
กล้วยยังเพิ่งรับประทานนะพี่ รอให้มันอุ่น